ร้านโต๊ะไหนนี่ไม่รู้เขาไปขึ้นบาร์ก่อนเดินเด็กมาถาม
ก็ชอบครับแล้วจะให้หนูทำยังไง ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียวก็ชอบครับก็เด็กอย่างหนูโตไวถ้าโตไปเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำว่า puppy love puppy love puppy love และ puppy love puppy love puppy love
พบกับพวกเราได้ที่ ร้านสละโสด
แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็จะขออนุญาตเรียนว่าตามที่มีปรากฏคลิปร้านอาหารแห่งหนึ่งคือร้านสละโสดที่ มีการ เผยแพร่คลิปในลักษณะที่ไม่เหมาะสม ก็เมื่อวานให้ทาง ตำรวจแล้วก็ทางปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมาได้ไปตรวจสอบพื้นที่ก็พบว่า คลิปดังกล่าวน่าจะเป็นการจัดทำขึ้นมาเป็นการแสดงเพื่อ โปรโมททางร้านนะฮะแต่ผมเองก็เห็นว่ามีความไม่เหมาะสมนะฮะแต่ก็มีความผิดในเรื่องของการ ไม่ปฏิบัติตามในเรื่องของการออกประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อในเรื่องของการให้ใช้หน้ากากนะเพราะฉะนั้นก็ให้แจ้งความดำเนินคดี แล้วผมก็ให้ไปดูในเรื่องของสามารถที่จะดำเนินคดีในข้อหาของการนำเข้าสิ่งที่ไม่เหมาะสม คือผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็จะขอให้ดำเนินคดี ตอนนี้ก็ เจ้าที่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็ไปทำความเข้าใจกับเจ้าของร้านว่า ในการประกอบธุรกิจก็อาจจะต้อง ดูแลในเรื่องของความเหมาะสมนะฮะในเรื่องของการเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่ดี